ว้าว ว้าว สุดยอดพี่โตเลยค่ะ โอ้ โอ้ย คุ้มค่ากับการรอคอย นี่พี่โตมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับขอดูมือสูงๆได้ไหมครับ
เย้ โตศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว
ดีใจที่ออกมาเจอกันวันนี้นะครับ
น้องโตมาแล้วค่ะ
ดูซิว่าร้องเพลงต่อไปนี้ได้ไหม
เย้
ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจ ที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร
เสียงสุดยอดเลยพี่โต
เธอยังคงสดใส
เพราะมากอะโตศักดิ์สิทธิ์
ได้อย่างเหลือเชื่อ
สมกับการรอคอยนะคะ ตอนนี้ 20 องศา
เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลยดูมือหน่อยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย วัยรุ่นฝั่งนี้สวัสดีครับ
เย
ข้างห้ลังขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ ฝั่งนี้สวัสดีครับฝั่งนี้ดูมือหน่อยได้ไหมครับ
เย
วันนี้อากาศดีมากวันนี้ขอบคุณมากที่ออกมาเจอกันนะครับ
้ ตอนนี้20 องศา
น่ารักมากๆเราโบกมือพร้อมกันได้ไหมครับยังไหวอยู่ไหม
ไว้ค่ะ
ยังไหวอยู่ยังไม่ง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วง
ขอดูสองมือสูงสูง one two โบกมือพร้อมกัน3 4สวยงามมากขอบคุณครับ เห็นอยู่ร้องได้ใช่ไหม มา ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อยากเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อยากเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ร้องได้ไหมร้องมาฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอว่า ดังๆฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ ทุกคน เหมือนเค
เหมือนเดิม
ย
โตน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เย้ น่ารักจังเลย
ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งที
เย้
วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาเล่น Happiness Fest นะครับวันนี้อากาศดีมากๆวันนี้มองลงไปมีหลายเจนเลยมีตั้งแต่รุ่น ครับหลานๆใช่ไหมคะใช่ค่ะจนถึงน้องๆจนถึงพี่ๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็
มากันเป็นครอบครัวค่ะ
พี่ๆนะครับจะจบที่พี่ๆถูกไหมเรียกแต่พี่ๆเท่านั้นนะครับอุ๊ยพี่ๆสวัสดีครับ
ยกเก้าอี้มานั่งเลยนะคะปูเสื่อด้วย
พี่ๆแบบว่ายอดเลยนะครับแต่พี่ๆวันนี้สบายสบายๆนะครับเราอากาศเย็นร้องด้วยกัน ร้องเพลงไหนไปด้วยกันเรื่อยๆเริ่มจากเพลงนี้ ใครทัน B5 บ้างครับขอดูมือได้ไหมครับ
เย
ว้าวโตมาด้ว้ยกันจริงๆเพลงนี้ต้องร้องด้วยกันดังๆนั่นแหละ
วู้ เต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 
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่าง และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ
โอ้ยวิดีโอเราก็จะเต็มละ
เขาไม่ได้ทำอะไรที่ดูมีความหมายเป็นอะไร